เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บริษัท คราวน์ เทค แอดวานซ์ จำกัดมหาชน ผู้ประกอบธุรกิจจัดหาและจัดจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้า ภายใต้เครื่องหมายการค้า เอ เจ ซึ่งประกอบด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มภาพและเสียง อาทิเครื่องเล่น ดี วี ดี และชุดโฮมเธียเตอร์ และกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ได้มีการทำพิธีเปิดซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เป็นวันแรก โดยเป็นบริษัทจดทะเบียนเข้าใหม่ลำดับแรกของตลาดหลักทรัพย์ในปีนี้ ด้วยมูลค่าการระดมทุน สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพื่อขยายกิจการและใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน โดยตลาดหลักทรัพย์เชื่อมั่นว่าตลาดทุนไทยจะเป็นแหล่งระดมทุนสานโอกาสให้ AJD ได้พัฒนาศักยภาพทางธุรกิจให้เติบโตได้ต่อไป
ผมมั่นใจอยู่แล้วว่าราคาหุ้นเราเนี่ยวันนี้ต้องต้องดี แสดงว่านักลงทุนให้ความสนใจมากนะครับ เพราะว่าเรามีกลยุทธ์ขยาย Product Line ไปเรื่อยๆ เรามีสินค้าคุณภาพที่ดี มีความทนทาน ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ ที่ทำให้เราสามารถชนะคู่แข่งได้ แล้วก็คงแบรนด์อันดับหนึ่งของไทยได้นะครับ